เดินหน้าเดินหน้าทุกก้าวเดินหน้าทุกก้าวโอเค
ขอบคุณค่ะ
ห้าสี่สามบนเวทีมันยังไงคะ
อ่ะ มันคือโชว์หรือมันคือ inner
ก็แต่งงานแล้ว
พูดไม่เกรงใจสี่คนที่สี่คู่ที่เหลือเลย
เราเราเราจะขิงเราขิงสี่คู่ที่เหลือเลยนะบนเวทีกินขาดเลยอ่ะ
นิดนึงอ่ะเพราะว่าเราแบบทำอะไรก็ได้ไง
เออ
เออ
แล้วแล้วหมากว่าไงบ้างคะแบบเขาเขินไหมหรือว่าเขาก็เต็มที่
ก็เขินเพราะว่าจริงๆแล้วตอนที่ซ้อมมาเป็นแค่หอมแก้มค่ะ
เออ
แล้วเราก็เลยเพิ่มเพราะว่าเพลงเรามันช้ามาก มันช้ากว่าคนอื่นเขา เราก็เลยแบบว่า
อดใจไม่ไหว
เออ
เออ
ใกล้กันขนาดนั้นแล้วอะไรอย่างเงี้ย
คู่ต่อไปทำตัวไม่ถูกเลยอ่ะ
นิดนึงไม่ไม่หรอกก็คือคนละคนละแบบทุกคนก็จะมีโชว์คนละแบบของเรา
เออ
มันก็ก็เป็นใน stage ที่แบบเหมือนแต่งงานแล้วเป็นเป็นคู่กันแบบ
ได้ยินเสียง
อีกอีกเลเวลหนึ่งแล้ว
อ่ะไม่ไม่ถามความรู้สึกว่าโชว์เราจากปีก่อนๆกับปีนี้มันแตกต่างไหมอารมณ์ข้างใน
ปีที่แล้วอะไรนะ
หลายๆปีที่ผ่านมาต้องโชว์
โอ้กับพี่โอ
ใช
หลายๆปีที่ผ่าน
ปี
่
ต้องโชว์
ที่แล้วกับ
ปีที่แล้ว
คู่เราขึ้นมา
พี่โ
เป็น
อย่างเงี้ย
อ
อารมณ์มันเปลี่ยนไปเยอะมา
เปลี่ยนค่ะ เปลี่ยนตั้งแต่ตอนที่ยังไม่ได้เป็นแฟนกัน แล้วก็จนมาคบกัน แล้วก็เดทกันเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็พอมั่นกัน แล้วก็แต่งงานอะไรอย่างเงี้ย คือเหมือนก็อยู่กับช่องสามแล้วก็เกิดมาจากช่องสามมาด้วยกัน
รักกันที่ช่องสาม
ใช่ค่ะ <laughs> รักเกิดที่ช่องสาม
รักกันที่ช่องสาม
อ่ะไหนงั้นอวยพรช่องสาม
ห้าสิบสี่ปีห้าสิบสี่ปีเนาะ
ห้าสิบสี่ปี
ปีนี้ก็จัดเต็มความหวาน
ค่ะ ปีนี้ก็จัดเต็มแล้วก็ยังมีละครอีกมากมายเลยนะคะ ก็อยากจะขอบคุณแฟนๆนะคะ ที่มาวันนี้แล้วก็
เพชรแยงตามาก
ที่แบบที่จริงๆคือ support เราทุกๆปีแล้วก็ตลอดเวลาเลยค่ะ รู้สึกแบบเอออบอุ่นใจมากๆเลยค่ะ แล้วก็หวังว่าช่องจะผลิตละครดีๆ ให้คนดูอีกเยอะๆเลยนะคะ แล้วก็ขอให้อยู่คู่คนไทยไปอีกนานแสนนานเป็นร้อยๆปีเลยค่ะ
ค่ะอ่ะพูดถึงวันเกิดสามีปีแรกหน่อยสิคะวันเกิดสามี
ค่ะ
ในฐานะสามี
ก็เขียนอะไรก็ได้อะ
อีกเหมือนเดิมอ่ะพิเศษยังไงบ้างอ่ะปีนี้พิเศษยังไงบ้างอ่ะ status ขยับขึ้นละหนึ่ง
status ขยับก็แบบ มันก็รู้สึกเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ รู้สึกเอ่อเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
อะไรวะ
มันรู้สึกแบบ
ปลื้ม
happy ผ่อนคลาย relax
ไม่อ่ะ
อธิบายความรู้สึกพี่แปลให้มันมันเป็นไงในใจมันรู้สึกยังไง
อ่ะ รู้สึกมั่นคง
อ๋อ
เออใช่ไหม รู้สึกรู้สึกมั่นคงมากขึ้น แล้วก็แบบ เหมือนประมาณว่ามั่นใจแล้วก็
คนคนนี้จะอยู่กับเรา
เราผ่านอะไรมาด้วยกันเยอะมากเลยอะค่ะ ปีนี้เราก็เลยรู้สึกว่าเราภูมิใจในในผู้ชายที่เขาแบบเป็นคือเขาเป็นค่อนข้างที่จะเป็นแมนคนหนึ่งที่แบบสุภาพบุรุษ
แล้วในคอมเมนต์ที่บอกว่าเขาเป็นของเราของเราของเราคนเดียว
ใช่ก็
อันนั้นคือยังไงคะ
ก็ของเราแล้วหนึ่งร้อยหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์
เอ
อ๋อหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ด้วย
อร้อยเปอร์เซ็นต์
หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะ
เออเออแล้วจริงๆจริงๆพอแต่งงานนี้เราการซื้อของขวัญยังไงมันยากมันหรือว่าไม่ต้องแล้ว
ขอย้อนถาม
หรือมีอะไรให้ไหม
ตื่นมาเป็นของขวัญกันละกัน
คิมจริงๆก็ยากนะ เพราะว่าเขาก็มีทุกอย่างแล้วอะแต่อันนี้คิมซื้อเป็น voucher ให้เขาไปช้อปปิ้งเสื้อผ้า
อ๋อ
ใช่
ของคนเ
อ๋อก็คือตัดจบก็คือไม่ต้องแบบให้ไปเลือกเอง
ให้ไปเลือกเอง <laughs> ก็เป็น voucher แล้วก็ให้ไปช้อปปิ้งเอาเอง
มูลค่าเท่าไหร่คะ
ไม่เยอะค่ะ
เออ
ไม่ไม่ได้เยอะมากใช่ค่ะ
เออแล้วเขา
คิมขอย้อนถามในคลิปที่เป็นไวรัลหน่อยที่มีคนถามโลกสอง
โลกสองใบโลกสองใบ
โลกสองใบ
ใบ
ความในใจตอนนั้นมันมาจากไหน
ตอนนั้นมันคือยังไง inner มันยังไง
ก็มีคนถามอะค่ะจริงๆถามเยอะมากเลยอะค่ะ
ในไลน์
เราก็เคยบอกตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วว่าเราแบบเป็นคนที่ไม่โอเคกับเรื่องแบบนี้เลย แล้วก็คงไม่มีวันที่จะรับได้ เราก็ไม่รู้นะว่าแบบอะไรแต่ว่าเราก็รู้สึกว่าถ้าถ้าแบบแต่งงานแล้วมีครอบครัวแล้วอะสิ่งที่ถูกต้องมันก็คือต้องอยู่ตรงเนี้ยเอ่อมันจะมีโลกสองโลกสามโลกสี่ไม่ไม่มีวันเกิดขึ้น
จริงๆพี่หมากคุยเรื่องนี้ด้วยป่ะ
อืม อ่ะแป๊บนึงแป๊บนึงค่ะแป๊บนึงเอาสินะเราเป็น
อ๋อดีนะ
ฮะ
นางเอกเราเป็นนางเอก
เราเป็นนางเอก
เราเป็นนางเอก
เอาเหรอ
พอพูดไปแล้วสีหน้าสามีเราเป็นยังไงบ้าง
เออ
เขารู้เขาเขารู้เพราะว่าเราแบบ
เออ
เรากระซิบบอกเขาทุกวันเลย
อ่ะกระซิบเพื่ออย่างเงี้ย
ที่บอกว่า
ยังไง
อย่านะ
อันนั้นไม่กระซิบแล้วเนาะอ๋อ
ไม่ไม่แต่ว่าสิ่งที่ถูกต้องอ่ะ มันก็คือต้องเป็นอย่างเงี้ยเออ
อ่าแสดงรู้ว่าถ้ามันเกิดเหตุการณ์นี้มันจะมีอะไรตามมา
เราคาดโทษไว้ไหมหรือแบบเราตั้งโทษไว้ไหม
เราตั้งใจว่าเราเราคงไม่เอาอ่ะ
ตั้งใจเลย
เออ
เออมันมันเป็น มันเป็นสิ่งที่ให้ไม่ให้เกียรติกันมากที่สุดแล้วอ่ะ อืม เราคงรับไม่ได้
แต่สามีทำให้เรามั่นใจ
พี่หมากบอกว่า
ก็สิบปีแล้วยังไม่มีอะไรแบบนั้นนะคะ
เออ ไอ
ซึ่งพี่หมากบอกว่า ถ้ามีก็คือบ้านบึ้มเลย
บ้านบึ้ม
บ้านบึ้ม
บ้านบึ้มเป็นเสียงเบาๆ
ไฟไหม้
ไม่ไม่
ไม่ไม่
ใช
เออ่อยู่กันที่ไหน อาถามอีกเรื่องหนึ่งเรื่องจะไปฝากไข่จะไปเตรียมตัวมีลูก
อ่ะ อ่าเนี่ยตอนแรกคนลุ้นว่าท้องแล้วเหรอ
ก็เนี่ยฝากอยู่ค่ะกำลังกำลังอยู่ใน
อ้าวเหรอ
process ที่กำลังฝากอยู่อะค่ะ
ไม่งั้นพี่ถามคิมกลัวการต้องเจาะไหมมันต้องจิ้มไหมต้องจิ้ม
มีน้อง
วันแรก
ฮอร์โมนอ่ะ
ๆก็กลัวค่ะ แต่ว่าพี่หมากก็ช่วยจิ้มด้วย
อืม
ก็พี่หมากผสมยาอะไรให้อะไรเงี้ยก็
อืม
ก็ถือว่าเป็นทีมเวิร์กสนุกดีค่ะ
เหตุเหตุผลที่เราอยากจะตั้งใจฝากไข่ไว้เพราะอะไรอ่ะหมายถึงว่า
มันมันไม่เจ็บหรออะไรเงี้ยโอ้
แป๊บนึงสนุกยังไง
คือเรา
คนถึงเขาบอกมันเจ็บมันมันต้องทรมานมันต้องนับ
มันสนุกมันเหมือนแบบ เหมือนเรามีฟาร์มแล้วเราก็ต้องเลี้ยงไข่
โอเคโอเคโลกบวกเออ
<laughs>
เออ
มันไม่ได้น่ากลัวขนาดนั้นนะคะแต่ว่าคือเราแบบเราตั้งใจที่จะฝากเพราะว่าเรายังไม่ได้จะมี
อ่าอ่า
เออเรายังไม่ได้คิดจะมีเร็วๆนี้
ก็เลยรอไว้ก่อน
แล้ว ใช่แล้วด้วยอายุของเราแล้วอ่ะคุณหมอก็เลยแนะนำว่า
ค่ะ
งั้นฝากไปก่อนแล้วก็ once ที่เราอยากมีจะได้ไม่มีเหตุการณ์อะไรแล้วก็ยังมี backup plan ให้เราได้ค่ะ
อ่าอ่ะอีกเรื่องหนึ่งพี่แอนพี่แอนบอกว่าจะไม่รับขวัญหลานใดๆทั้งสิ้นแล้ว
อ่ะแป๊บนึง
ได้เหรอ
อ๋อเขาบอกว่าเราเป็นตำนานไปแล้วพี่แอนเลยกลัวการใส่ซอง
เขาบอกว่า คิมรวยกว่าพี่อีกเขาว่าขอผัวเมียรวยกว่าพี่อีกนางบอก
มีอะไรจะบอกพี่แอนไหมหรือว่ายังไง
หลานเลยนะ
อ้าวเปลี่ยนเปลี่ยนนโยบายตอนนั้นงานแต่งนี่หลานเลยนะ
ใช่เพราะว่าพี่แอนคือตัวตั้งตัวตีเลยที่ทำให้เราสองคนมารักกันน่ะ
อ๋อ เอ้ยเพราะฉะนั้นจะต้อง
เออ
support ไปตลอด
ใช่ต้อง support
อุ้ยถึงถึงยันลูกเข้าโรงเรียนเลยปะเนี่ยลูกลูกบวช
ใช่
ยันลูกบวชเลยเหรอ
ยันลูกแต่งงาน
อ๋อ
อ๋อ
หลานคนแรกเลยใช่ไหมบอกพี่แอนไว้
ใช่
แสดงว่าก็ต้องพี่แอนก็ต้องมีสิทธิ์เป็นแม่ทุนหัวเลยนะ
เป็น Godmother ใช่ไหม
ยกให้เลย
เออ
เออ
ใช่ค่ะ
พูดเลยเดี๋ยวจะออกในยูทูบเดี๋ยวพี่แอน
พูดเลยพูดเลยพูดเลย
ยกให้เลยค่ะพี่แอน
ให้ยกให้แล้วยังไงอ่ะให้พี่แอนทำยังไง
เออ
ให้พี่แอนดูแลค่าใช้จ่ายค่าเรียนค่าอะไรทุกอย่าง
อ๋อ
เอาล่ะ
ค่า
แสดงว่า
พี่แอน
คลอดอะไรหมดเลยล่ะ
แสดงว่าแสดงว่าคิมก็ไม่ติดถ้าพี่แอนจะเป็นแม่ทุนหัวให้ลูกเรา
ไม่ติดค่ะ
ยกให้
แต่ตอนนั้นจะกี่ปีแล้ว
ก็พี่มาบอกอีกสองปีจะมีน้องแล้วปีม้า
เออพี่ม้าไง
อ๋อ เดี๋ยวดูอีกทีนึงค่ะทุกอย่างคือต้องดูที่งานอะว่าละครจะจบไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่ะฝากบอกพี่แอนว่าเตรียมเงินไว้รับขวัญหลาน
เออ มองกล้องกลางแล้วบอกพี่แอนค่ะถ้าเรามีลูกลูกยันบวช
พี่แอน อย่าจำเอ้ยจำคำที่สัญญาไว้ได้ไหมคะ
จริงจังหน่อยจริงจังหน่อยเออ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 
ก็ก็แค่อยากจะขอให้พี่แอนแบบดูแลลูกคิมนะคะ <laughs> ฝากด้วยฝากเนื้อฝากตัวด้วยค่ะ อืม
โอเคขอบคุณค่ะ
แค่นั้น ขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะ
อินเสิร์ตนิดนึง insert นิดนึง insert นิดนึง
นางไม่กล้าใส่ซองให้เจมส์จิกับยาย่าแล้วนะ
นางประกาศแล้วว่านางจะไม่ใส่ให้ใครแล้ว
เขาบอ
นาง
ก็ไอ้
กว่าแบบ
บอกว่าหมด
จอยบอกจอยบอกว่าเป็นขวัญถุงยี่สิบไงคะขวัญ
เออ
ยี่
ถุง
แต่พี่แอนให้เยอะสุดจริงๆ
เอ้
ก็ใช่ไงเขาไม่กล้าใส่ให้เจมส์จิแล้ว
ย เขาไม่กล้าใส่ยาย่าเด็กๆเขาก็ไม่ใส่แล้วล่ะเขาบอก
ไม่ได้แล้ว ได้ค่ะ
แป๊บนึงแป๊บนึงอ่ะเออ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 แป๊บนึงเออแป๊บนึงแป๊บนึง
ไม่พี่เบลมาแล้ว หมดนิ้วแล้วนะตอนเนี้ย
ต้องนี้ก่อนนะคะ
เต็มมือแล้วค่ะ
อ๋อเป็นชุดเหมือนนางเลือกมากเลยตอนจริงจัง
ลาพันเซล
ชุดเหมือนนางเลือกเลย เดี๋ยวเลือกแบบโผล่ขึ้นมา โผล่มาแล้วแบบ ไม่สงสารเขาก็คือผ้าบังหน้า กล้องโผล่ขึ้นมาว่าผ้าบังหน้าไปอีก
แล้วเมื่อกี้ตอนถ่ายทอดตัดฉับเร็วเลยอ้าวก็ตัด
เออกล้องทำไมกล้องช่องสามเป็นงี้เหรอ
ไม่ได้ค่ะมันก่อนสองก่อนสี่ทุ่มเด็กดูไม่ได้ ไม่ได้ขอเลทแปดโมงนะ เป็นเลททั่วไป พี่พี่เบลเข้าทางนั้นก็ได้